สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อ ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลเพื่อนๆจ้ามาเด้อมากินอันอหย่างก็หมูหันเด้อหมูหันน้ำโบจ้า มื้อนี้กะ เป็นวันรวมญาติเนี่ยนะ มาอันกินข้าวอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นอัน หมูหันจ้า สิแบ่งหัวหางมันอยู่ทางพี่จ้า ทางพี่มันกระโตมัน กินกับน้ำซอสหวานนั่นแบบสไตล์คนฮ่องกงนี่แหละ แบบหมูหันคนฮ่องกงเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำโบเด้อ มากินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่า ปีใหม่ฟ้าใหม่ตรุษจีนเนาะคันมักก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบน้ำเด้อเพื่อนๆโบฮักเพื่อนๆมากทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ